สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับนักวิจัยอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านเครื่องสำอางนะคะ คุณพัลลภา วุฒิภาพรกุลค่ะ จากฝ่ายนาโนเทคโนโลยีและเทคโนโลยีชีวภาพ สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตผลทางการเกษตร และอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ลิปกลอส จากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เอ่อ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ข้าวเนี่ยเกือบทุกสายพันธุ์มีความสัมพันธ์ต่อเศรษฐกิจไทย แต่ทำไมถึงมีแรงจูงใจอะไรยังไง ทำไมถึงเลือกเป็นข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่คะ
เออเราเลือกข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่เนี่ยค่ะเพราะว่าเออเป็นข้าวที่พัฒนาสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะคะโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะซึ่งลักษณะเด่นของข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่เนี่ยก็คือจะมีข้าวจะมีลักษณะสีม่วงเข้มนะคะแล้วก็รูปร่างเนี่ยจะเรียวยาวซึ่งมีคุณสมบัติเด่นนะคะในด้านของการมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงแล้วก็ดีโดยมีสารต้านอนุมูลอิสระทั้งกลุ่มเบต้าแคโรทีนนะคะโพลีฟีนอลวิตามินอ
ค่ะ
ีแล้วก็พวกกลุ่มแอนโทไซยานินนะคะ
ค่ะก็มีสารต่างๆมากมายที่เป็นจุดเด่นในการคัดเลือกสายพันธุ์นี้
ค่ะ มากมายใช่ค่ะ คัดเลือกสายพันธุ์มาในการลงในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางค่ะ
ค่ะ อืม ทีนี้มีคำถามนิดนึง เทคโนโลยีในการนำมาใช้เกี่ยวกับ นีโอโซม encapsulate อันนี้คืออะไรคะ
คืองานวิจัยนี้เนี่ยเรามีการเพิ่มมูลค่าของตัววัตถุดิบนะคะโดยการใช้นาโนเทคโนโลยี
ค่ะ อืม
มาเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบแล้วก็ช่วยในระบบการนำพาส่งสาร
ค่ะ
ซึ่งนีโอโซมเนี่ยจะเป็นอนุภาคขนาดเล็กระดับนาโนนะคะหรือที่เรียกว่า
อืม
nanoparticle ซึ่งมีลักษณะซึ่งลักษณะเนี่ยจะเป็นถุงกลมขนาดเล็กที่เราจะกักเก็บสารสำคัญไว้ภายในช่องตรงกลางนะคะซึ่งงานวิจัยเราเนี่ยจะได้มีการลดขนาดอนุภาคของนีโอโซมโดยการใช้เทคนิคที่เรียกว่าการใช้คลื่นเสียงความถี่สูงหรือ
ค่ะ
sonication ในการลดขนาดอนุภาคเนี่ยให้มีขนาดเล็กลงแล้วก็มีขนาดสม่ำเสมอที่มากขึ้นเพื่อช่วยซึ่งข้อดีของนีโอโซมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการระบบการนำพาส่งสาร
ค่ะ ค่ะ อืม
ช่วยในเรื่องของการ ลดความระคายเคืองของสารแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปลดปล่อยสาร สำคัญออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์นิดนึง พอออกมาเป็นลิปกลอสแล้วเนี่ย ส่วนผสมทุกอย่างอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์แล้ว คุณสมบัติของตัวลิปกลอสค่ะ เป็นยังไงบ้าง แตกต่างจากลิปกลอสทั่วไปทางท้องตลาดอย่างไร
คุณสมบัติของเราเนี่ยคือว่าเราใช้ตัวโปรตีนไฮโดรไลเซสจากรำข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณสมบัติของโปรตีนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของเอ่อการให้ความชุ่มชื้นกับผิวช่วยทำให้ผิวหนังเราเนี่ยนุ่ม
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มีสารต้านอนุมูลอิสระก็คือและแล้วเราก็ได้มีการทดสอบเอ่อฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสซึ่งเราพบว่าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดความหมองคล้ำ
ค่ะ
จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ลิปกลอสของเราเนี่ย ทำให้เอ่อเป็นการป้องกันริมฝีปาก
อือฮึ
จากการแห้งแตกช่วยให้ความชุ่มชื้นทำให้ริมฝีปากเนียนนุ่มที่สำคัญเนี่ยก็คือทำให้ลดความหมองคล้ำของริมฝีปากได้ค่ะ
ค่ะ อืม ทีนี้ตัวผลิตภัณฑ์เอ่อสามารถใช้ได้ทุกกลุ่มลูกค้าเลยไหมคะทุกวัย
ใช้ได้ทุกทุกกลุ่มลูกค้าและกลุ่มทุกกลุ่มเพศวัยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ลิปกลอสที่ให้ความนุ่มชุ่มชื้นบำรุงริมฝีปาก ซึ่งเราก็สามารถใช้ได้กับทุกเพศวัยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่โชว์อยู่ตรงหน้านี้เป็นเอ่อผลิตภัณฑ์ทดลองหรือว่ามีบริษัทใดมาซื้อลิขสิทธิ์นำมาเป็นผลิตภัณฑ์
ยังไม่ได้มีบริษัทที่มาติดต่อไปซื้อขายนะคะ แต่เราเราก็มีมีได้เป็นร้อยตลาดค่ะ ขายตามโครงการหลวงอะไรเงี้ยค่ะ แต่อีกหน่อยเนี่ยเราจะทำเป็นแพ็กเกจก็คือจะทำเป็นบรรจุภัณฑ์ขายในของนามของสถาบันค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงไม่ทราบว่าใช้ส่วนใดของข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ
เออเราใช้ส่วนของรำข้าวนะคะเพราะเราพบว่าเออตัวรำข้าวเนี่ยจะเป็นผลพลอยได้จากการขัดสีข้าว
ค่ะ
เราก็พบว่ารำข้าวเนี่ยมีคุณประโยชน์ที่สูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มโปรตีนไขมันวิตามินเส้นใยแร่ธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเลือกตัวโปรตีน
ค่ะ
คือคุณสมบัติของโปรตีนเนี่ยมันจะสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เป็นสกินแคร์ได้ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ ก็เป็นการนำเอ่อส่วนที่เหลือใช้จากผลิตภัณฑ์ข้าวทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะก็เป็นการผลักดันเอ่อเศรษฐกิจไทยนะคะให้ก้าวสู่ความยั่งยืนยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพัลลภาวุฒิภาพรกุลมากนะคะสวัสดีค่ะ